กระทรวงพาณิชย์นำสินค้าอุปโภคบริโภคและก็สินค้าทางการเกษตรมาจำหน่ายเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนคนไทยนะคะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยว่านโยบายของรัฐบาลที่ให้ความสำคัญกับการลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ขยายโอกาสให้กับประชาชนเพื่อให้เกิดผลต่อการเพิ่มเงินในกระเป๋าให้กับประชาชนนั้นกระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายในได้จัดงานพาณิชย์ปิ้งย่างแอดเจียงไฮ้ณตลาดล้านเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายโดยมีการนำเอาสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งปลากระพงสุกรและโคเนื้อที่มีคุณภาพมาจำหน่ายโดยตรงให้กับผู้บริโภคนอกจากนี้นะคะยังมีการจัดงานธงฟ้าราคาประหยัดซึ่งมีผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตลาดต้องชมหมู่บ้านทำมาค้าขายวิสาหกิจชุมชนรวมไปถึงกลุ่มเกษตรกรมาร่วมจำหน่ายสินค้าของชุมชนในงานเพื่อช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนด้วยนะคะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ